ยาใช้ไม่ได้ผล แม้แต่การชูดวงจันทร์ก็กลายเป็นเรื่องยาก ที่โพนี่วิวมีปัญหามาก
โอเคนะครับผมขอกะอยู่กับผมต้นกล้า ต้นกล้าจากช่อง แค่อะไรลืมแล้วนะ วันนี้เราจะมาสอน ช่างแม่งเถอะวันนี้เราจะมาสอนเติมเกมกันนะ ด้วยเงินในซิมกันนะแต่ของผมมันมันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันใช้ไม่ได้นะให้กดไปที่ Play Store ย้ำนะต้องต้องซิมที่ใช้ได้แล้วก็มีเบอร์ด้วย แล้วก็รหัส
Star World เชื่อว่าพลังอำนาจจะหายจากดินแดนเรา
อ่าวิธีการชำระ เนี่ยที่จริงผมใช้ True TrueMoney Wallet นะ เนี่ยใช้ ใช้ใช้การเรียกเก็บผ่านเงิน ผ่านซิมทู อันที่จริงอ่ะ มันใช้ได้ดีดีแท็กับ ไอ ไอ เอส แต่ผมแม่ง ลืม เลยถือดันไปซื้อ TrueMove โอ้กระเจริญ เลยทำให้แบบไม่รู้ทำไมของผมมันมันไอ้นั่นไม่ได้ ดูนะ
ไปดูผีเรหรือยังคะหมายถึงกระทางสีแดงตัวใหญ่ที่กินเวทมนต์เหรอทำไมเราถึงอยาก โอ้ ใช่
เห็นไหมขออภัยบริการชำระเงิน สำหรับลูกค้าซิมแบบระบบเตือนหรือรายเดือนและบุคคลธรรมดาที่มีสถานะปกติ
นี้ก็ได้
ไม่รู้ทำไมนะแต่ถ้าแบบ เอ ไอ เอส อะไรพวกเนี้ยแบบกดเข้าไปแบบใส่อีเมลรหัสอีเมลอะไรพวกเนี้ยเสร็จ นะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสอนให้ดูนะถ้า แต่ว่าถ้าเป็น True Money ให้โหลด True Money Wallet แล้วลงชื่อ ใช้งาน แล้วไปกดในนี้ครับ เหมือนเดิมนะแล้วให้กดเพิ่มมันจะมีอันเนื้อที่ว่าเป็นรอย TrueMove อ่ะอันนี้ผมเชื่อมไปแล้ว แล้วดูนะวิธีเติมเกมของมันไอ
ถ้าเธอมีเพื่อนอยู่เคียงข้างก็
ผมผมจะเติม Roblox สมมุตินะ
โอเคฉันเตรียมแผนการเรียนการสอนการเลือก
ตัดไปตอนที่เข้าหน้าเติม
ถ้ามีอะไรผิดพลาดตามเซเลสเทียได้เลย บางทีฉันน่ะเห็นไหม
โอเคเข้ามาหน้านี้เหรอขอ เนี่ยหน้า Roblox เลยนะ ดูการแต่งตัวของผมสิ ว้าวขาพิการข้างหนึ่งด้วยอันที่จริงผมแต่งตัวอย่างเงี้ย
อรุณสวัสดิ์
อันที่จริงผม
ฉันรู้ว่าทุกคนเสียใจที่คุณสปาร์เคิลไม่อยู่นะ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเว้ย
ดูแลแทนให้ทำทุกอย่างเหมือนที่เธอจะทำ
อ่าฉันนึกว่าสตาร์ไลท์เกมเมอร์จะเป็นครูใหญ่ชั่วคราวซะอีกอะ
เคยใช่แต่เธอทิ้งตรงนี้เอาไว้ ฉันต้องไปแล้วเธอและอยากให้ฉันช่วยเธอรู้ว่าเธอจะดูแลโรงเรียนเป็นอย่างดี
นี่ อันที่จริงผมแต่งอย่างเงี้ยเท่ไหมล่ะ
เราจะไม่ให้สตาร์ไลท์ผิดหวังกัน
อ่ะ เดี๋ยว
มันแปลกๆอยู่นะว่ามา
แคปรูปอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมตา ไม่มีเหตุ ลืมไปแต่ไม่ใช่มังกรที่ชอบวางแผนแต่คนนี้ ไม่ใช่โพนี่ ด้วยกันบ้านโยนก็เอากันบ้านฉันด้วย
ฉันด้วย
อ่ะ นี่นะ ว่าคุณจะเติมแปดสิบบาท นะไม่ใช่ศูนย์จุดเก้าเก้านะไม่ใช่นะ ก็กดเข้าไปแต่ถ้าเป็นราคาเงิน จริงๆ โล เอ้ยมา โอเคกลับมาแล้วนะไอ้คนสมมุติผมจะเติมแปดสิบบาทแปดสิบ Robux นะให้ เค เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองแหละ เฮ้ย ฉันเกลียดที่นี่ กูขอลองจะนับรีบๆเปิดไอ้หน้าหี เร็ว กูว่าแล้วนะ กูขอแต่นะรีบๆได้ไหมฮะ กูขอได้มาได้ได้ได้ เออขึ้นมาสักทีไอ้พาน เนี่ยสมมติคุณล็อกอินอะไรกับไม่น่าเสร็จแล้วนะ นี่มันจะขึ้นนะซื้อ อันนี้จะไปตั้งค่าอะไรของตัวเองนะในซื้อในคลิกเดียวคือกดต้องให้เงินในในใน TrueMoney Wallet เนี่ยให้ให้พอก่อนนะแล้วก็เติม ซึ่ง กูไม่มีสักบาท แม่ง ปัญหาโคตรเยอะ เดี๋ยวอัดปุ๊บค้างบ้างอะไรบ้างนี่คือสาเหตุว่าทำไมผมอยากได้คอม